สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 2 มิถุนายน 68 นะครับให้คุณหนุ่มขอบพระคุณมากนะครับที่ช่วยซื้อ body ผมว่าดีนะน้ำหนักก็ดีเลยแค่เขาทำสีมาถ้าคุณหนุ่มไม่ชอบนะเอาน้ำยาลอกสีลอกเลยครับ body หรือว่าขัดเป็น relic ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายไว้ที่หย่องนะครับ แล้วก็เอากระดาษยัด ใต้หย่องไว้ไม่ให้มันหนีบ body นะครับ touching โอเคครับ คอปรับได้ปกติโอ้ body หนักมากนะเนี่ยครับผมปรับมาให้แล้วนะครับ touching สบายมากแต่นิดเดียวก็ถึงแล้วครับ ประมาณ 2-3 มิลกำลังดีนะ หัวทำสีมาก็ ขัดให้เป็นลายไม้บ้างอะไรบ้างลายหลีกก็ได้แต่ว่าตรงนี้ทำสวย สีฟ้าตรงนี้เขาพ่นแล้วเคลือบมาให้แล้วทำสวยนะครับตรงนี้ผมทำไม่เป็นด้วยซ้ำ เก่งนะ ถึงมันจะไม่เนียนนักแต่มันดูมันก็สวย นะครับด้านหลังก็ตามในคลิปครับก็ทำสีมา หย่องนี้ก็เป็นหย่องดีนะครับ เพจ ตรงแจ็คนี่เป็น Made in Japan เฉยเลย มีน็อตตัวเดียวนะครับมีน็อตตัวเดียวเดี๋ยวผมเอาสติ๊กเกอร์แปะไปให้นะครับอันนี้ก็มีน็อตให้ตัวเดียวฝาปิด เดี๋ยวถอดคอออกส่งแยกครับลูกบิดอยู่นี่ครับ ทำสีมา โอเคครับเดี๋ยว เริ่มแพ็คเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองไปตามที่เรียนให้ทราบในคลิปนะครับเจ้าของเก่าเขาเป็นครูนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบล เราก็ไม่รู้ว่ามันมีแตกหักหรือเปล่านะครับถึงทำสีทับมาแต่ว่า ด้วยความที่เป็นครูเขาคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับแล้วราคาที่ผมขายคือ 1,200 บาท ถึงมันจะมีแตกหักแล้วซ่อมมาบ้างสมมตินะครับสมมติว่ามันมีแตกหักแล้วซ่อมมาบ้างเนี่ยมันก็มีรอยตะเข็บตรงเนี้ย เราก็อาจจะขัดมาแล้วก็อาจจะเนียนก็ได้ครับอาจจะไม่เป็นไรอาจจะเป็นแค่สีที่พอกหนาหรือว่าอาจจะเป็นรอยต่อไม้หรืออะไรเราก็ไม่รู้เนอะเราไม่ได้ขัดดูผมก็ไม่ได้ดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูละเอียด ถึงขนาดต้องขัดดูนะเพราะเราขาย 1,200 บาทเนี่ยยังไงนะครับ มันก็เกินคุ้มก็ตีซะว่า body 400 คอ 400 หย่อง 400 4 32นะฮะ เนี่ยครับมันก็เกินคุ้มแล้ว ลูกบิดอีกอะ ใช่ไหมครับ ลูกบิดอีกตีแล้วลูกบิดอีก300ก็ได้นั่นนะเลยละ อ่ะ body 300 คอ 300 600นะ7 8 9 10 11 12อย่างละ300ครับมี4อย่าง body 300หย่อง300คอ300ลูกบิด300 4อย่าง 1,200 ครับราคานี้ก็ถ้ามันมีแตกหักซ่อมมาบ้างก็ไม่เป็นไรครับมันใช้งานได้ นะครับแต่อาจจะไม่ได้แตกหักก็ได้ใช่ไหมครับก็อย่างที่เรา บอกในคลิปรู้เท่าๆกันนะครับ ดูแลด้วยใจครับบางทีอย่าไปซีเรียสมากครับ โอเคไปครับเดี๋ยวผมแกะคอเดี๋ยวนี้ครับผม คุณดุมครับตัวนี้สวยเลยต้องส่งไปทั้งตัวครับ ไม่เป็นไรผมแพ็คได้แต่ค่าส่งมันจะแพงไงส่งทั้งตัว ไอ อันนี้ถอดออกแล้วแต่ยังถอดคอกับ body ไม่ได้แสดงว่าตอนที่เขาพ่นสีเนี่ยสียังไม่แห้งพอแล้วดันใส่คอกับ body เข้าไป ทีนี้มันติดแน่น ผลักออกไม่ได้แต่จริงๆมันตบออกได้แต่ผมไม่กล้าตบนะ แต่คุณหนุ่มมาสามารถทำได้แน่นอนเลย มันต้องเอามือตบผลักออกไปเลยอะนะผมไม่กล้าเดี๋ยวผมส่งทั้งตัวดีกว่านะ เสียดายอ่ะ ครับสรุปก็คือต้องแพ็คแบบทั้งตัวนะครับเดี๋ยวคุณหนุ่มเขาจะไปถอดคอออกเองได้ตบไม้ออกไปนะครับผมไม่กล้าตบเดี๋ยวมันจะชำรุดเปล่าๆนะครับต้องใช้น้ำยาละลายแลกเกอร์ก่อน แพ็คหนาเต็มที่ครับเห็นไหมครับกีตาร์ที่มันเป็นทรงหัวตกแบบนี้ทรงกิฟสันทรงอะไรพวกนี้ที่มันเป็นหัวแอ่งอย่างเงี้ยมันจะฟาดพื้นหักได้วิธีง่ายๆนะครับอย่างงบการกระแทกนะครับแพ็คเข้าไป คุณดูสิครับเนี่ยด้านข้างผมแพ็คหนาขนาดนี้ โปะเข้าไปอ่ะ แล้วคุณต้องโปะด้านท้ายคอนี่ให้หนาให้มันเด้งอย่างนี้ครับ โปะหนาอย่างนี้ครับพอเวลาเราวางลงพื้นเห็นไหมครับคอมันจะยกลอยขึ้นเลย นี่ครับ คอไม่ลงพื้นการกระแทกมันโยนมันก็ไม่ลงพื้นเดี๋ยวจะเอาขวดน้ำรองตรงนี้อีก นะครับ นี่ครับหนาแบบนี้เลยครับ ดูท้ายสิครับ กระแทกเข้าไป นะ แล้วก็กันเต็มที่ครับ มันจะแตกหักยังไงก็แล้วแต่ดวง นั่นจริงอยู่แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราต้องดูแลให้เต็มที่ก่อนนะครับ ไม่ใช่แพ็คแบบส่งเดชไปแล้วก็ ส่งให้ลูกค้ามันไม่ถูกต้องนะครับ โอเค ครับผมแพ็คกีตาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมว่าค่าการกระแทกจะแพงกว่าค่าส่งนะ <laughs> กีตาร์นะครับตกเฉลี่ยแล้วก็คือชิ้นละ300 4ชิ้นเท่านั้นเอง นะครับ 1,200 บาทนะครับ body คอหย่องแล้วก็ลูกบิด ดูผมแพ็คสิครับแพ็คอย่างกับกีตาร์ตัวเราเป็นหมื่นใช่ไหม มันไม่เกี่ยวว่าราคาเท่าไหร่มันเกี่ยวว่าจะรับผิดชอบ กับอาชีพอย่างไรนะครับ นี่ก็จะแพ็คให้หนามาก body ครับไม่เห็นรอย body แล้วนะครับ หนาจนแบบไม่เห็น เนี่ยตูดที่เข้าไม่ได้แล้ว นะครับ ครับ คอหนามาก แล้วก็มีขวดน้ำรองใต้คออีกพอเวลาเขาโยนใช่ไหม น้ำมันก็เด้ง นะครับมันก็โอกาสฟาดก็ไม่มี นะครับด้านหลังก็หนามาก ด้านหลังก็หนามากนะครับ คอตรงนี้การกระแทกหนามากเลยนะคอจริงๆอยู่ใต้นี้นะนี่หนามากเลย เข้าไม่ถึงนะครับ โอเค ดูแลด้วยใจครับ ครับผมก่อนจะปิดฝากล่องนะครับเนี่ยฝากล่องมันจะสูงใช่ไหมครับถ้าเราปิดฝากล่องธรรมดาเนี่ยเวลามีอะไรวางทับด้านบนกล่องก็จะยุบลงมาโดนกีตาร์ได้อยู่ดีมันก็จะบอบบางใช่ไหมครับ เราควรจะหาลังเนี่ย มายัดตรงนี้ให้แน่นขึ้นเพื่อช่วยเสริมฝากล่องด้านบนเนี่ยเวลาปิดให้มันยิ่งแข็งขึ้นอีก นะครับเสริม เข้าไปครับ อย่างนี้ครับเสริมจนเต็มเลยนะครับแล้วค่อยปิดด้วยฝาบนไม่งั้นลังมันไม่แข็งแรงนะครับ มันต้องละเอียดนะครับมันต้องเข้าใจในสรีระของกีตาร์ด้วยนะครับ ครับคุณเคยเห็นใครแพ็คกีตาร์ขนาดนี้ไหมครับ แล้วก็นี่ราคา 1,200 บาทเองนะครับ ผมแพ็คให้ด้วยใจนะ ขนาดการกระแทกหนาขนาดนั้นแล้วนะครับผมตีลังข้างในอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่ลังฝาปิดนะ ฝาปิดต่างหากข้างบนนะครับ นี่ตีลังหุ้ม ด้านท้ายใช่ไหมฮะ กระแทกมาปึ้งเจอลังเจอการกระแทก ด้านข้างเจอลังเจอการกระแทกก็เจอหลายชั้นด้วยหนามาก นี่ครับลังเก่าสกปรกนิดนึงนะครับ หนามากครับคอหัวนะครับปิดหัวอีกรอบหนึ่ง หนามากครับ น้ำหนักมันจะหนักนะทีนี้ค่าส่งมันจะแพงผมไม่สนแล้วครับ แล้วก็ปิดด้วยฝาบนอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ถึงจะปลอดภัยครับ นี่ครับ
ดาวที่ฉันฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไร ซามูไร ให้ใครจะฟังมัน ผู้ร้ายให้นักคุกตามเธอ